ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ผ่านกระบวนการคัดเลือกมาเกินครึ่งทางแล้ว และก็มาถึงกิจกรรมคัดเลือกรอบสุดท้าย ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมทดลองสอน เจ็ด นาที และการสัมภาษณ์รายบุคคล ทุกกิจกรรมจะเกิดขึ้นใน หนึ่ง วัน เนื่องจากมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กิจกรรมทั้งหมดจะเกิดขึ้นผ่าน Zoom ซึ่งเป็นโปรแกรมการประชุมทางวิดีโอออนไลน์ อาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับหลาย ๆ คน วันนี้เราเลยจะมาแชร์ สาม เคล็ดลับสำหรับการเตรียมตัวก่อนมาวันกิจกรรมคัดเลือกค่ะ ทิป หนึ่ง ฝึกใช้ Zoom ให้คล่องแคล่ว กิจกรรมคัดเลือกจะถูกจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ผ่าน Zoom ดังนั้นเราจึงแนะนำให้ทดสอบบนคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ของคุณก่อนวันกิจกรรมคัดเลือก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีเวลาฝึกฝนการใช้งานหรือแก้ไขปัญหาในกรณีที่คุณประสบปัญหาทางเทคนิค นอกจากนี้คุณยังจะต้องทดสอบการสอน เจ็ด นาทีผ่าน Zoom ซึ่งเราทราบดีว่าอาจเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับคุณ เราขอแนะนำให้คุณฝึกฝนการทดลองเสมือนจริงมาล่วงหน้า เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับฟีเจอร์ต่างๆของ Zoom เช่น การใช้เครื่องมือแชร์หน้าจอ การใช้ไวท์บอร์ด เป็นต้น ทิป สอง มีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมให้เต็มที่ วันกิจกรรมคัดเลือกคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณ และเป็นโอกาสของคุณที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับองค์กร อย่าลืมมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ตลอดช่วงกิจกรรม รวมไปถึงการตั้งใจฟังและคิดทบทวนเกี่ยวกับตัวคุณเอง ผู้สมัครท่านอื่นๆ ไม่ใช่คู่แข่งของคุณ ดังนั้นคุณสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้สมัครคนอื่นได้ เพื่อเปิดมุมมองของคุณเพิ่มเติม กรรมการของเราอยากเห็นคุณประสบความสำเร็จในการคัดเลือก และเข้าใจว่าคุณอาจจะมีข้อสงสัยหรือคำถามในระหว่างกิจกรรม คุณสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มในช่วงที่สะดวกได้ ทิป สาม เป็นตัวของตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกผ่อนคลายและเตรียมตัวมาพร้อม คุณจะทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ คุณควรแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณ และประสบการณ์ของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในระหว่างการสัมภาษณ์รายบุคคล คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลงการศึกษาไทย ถ้าใช่ เตรียมตัวให้พร้อมกับวันกิจกรรมคัดเลือกนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ